ก็จะจบแล้วนะครับชีวิต ในรั้วมหาวิทยาลัย มันจบแค่ตรงส่วนนี้ แต่ว่าเราจะได้ไปเจอกับชีวิตจริงก็คือการทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นก็เก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ให้ได้มากที่สุดครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับ จบไปแล้วนะครับ มีงานทำมีเงินนะครับ อยากแต่งงานก็ขอให้ได้แต่งนะครับ อยากทำอะไรขอให้ได้ทำนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง
เรา มาพบกันสายสัมพันธ์นั้นเริ่มก่อ เวลาถักทอสายสัมพันธ์ นั้นแน่นเหนียว ร้อยพันดวงใจ รวมกันจึงเป็นหนึ่งเดียว ผูกพันกลมเกลียวกลมกลืนยืนเคียงข้างกัน การเวลาพามาพบ มาเป็นเพื่อน
ก็ดีใจนะที่ได้มีพวกเราเป็นนักศึกษาของที่นี่ รู้จักพวกเราก็มีความสุขดีเฮฮา ก็จบออกไปแล้วก็ขอให้มีงานมีการทำดีๆแล้วกัน
หากใจ
แล้วก็กลับมาเยี่ยมแผนกบ้าง
ใจ
มีอะไรก็กลับมาคุยกันได้ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วกัน
คือพ้องเพื่อน สัญญากันไว้ว่าห่างไกลจะไม่ลืมกัน จับมือกันมัน นานเท่าไร จะไม่ลืมเลือน เส้นทางศึกษา นำพาเรามาเป็นเพื่อน กี่ปีกี่เดือนคือเพื่อนคือสายสัมพันธ์
ก็สี่ปีแล้วละครับที่ผมได้อยู่นี่แล้วก็อีกทั้งเพื่อนๆในเชียบโอนที่มากันสองปีถึงแม้จะอยู่กันมาสองปีแต่ก็มีความรู้สึกผูกพัน นะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมทุกข์ร่วมสุขถึงจะมีบางครั้งที่ผมได้ด่าคุณก็ต้องขอโทษด้วย <laughs> ยังไงก็แล้วก็อย่าลืมทักทายทางเฟซเมื่อเรียนจบกันไปก็พบปะสังสรรค์กันในเฟซแล้วก็ว่างๆ ก็มาพบกันในงานออฟฟิศไนท์กันทุกๆปีแล้วกันครับ
สัญญากันไว้ว่าห่างไกลจะไม่ลืมกัน จับมือกันมัน นานเท่าไร จะไม่ลืมเลือน เส้นทางศึกษา นำพาเรามาเป็นเพื่อน กี่ปีกี่เดือนคือเพื่อนคือสายสัมพันธ์ สัญญากันไว้
และอยู่ด้วยกันมาสองปี
ว่าห่างไกลจะไม่ลืมกัน
อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง เถียงกันบ้าง แต่ก็เคลียร์กันรู้เรื่องเพราะเราเป็นเพื่อนกัน
จับมือกันมัน นานเท่าไร
ไปไหนเราก็ไปด้วยกันเป็นกลุ่มๆ
จะไม่ ลืมเลือน
เราจะไม่ทิ้งกัน
เส้นทางศึกษา
แต่พอมาถึงวันนี้วันสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกันเราจะบอกเพื่อนๆว่า
นำพาเรามา เป็นเพื่อน
เราจะไม่มีวันลืมเพื่อนๆ ลืมวันดีๆของเราวันที่เราหัวเราะเฮฮาด้วยกัน
กี่ปี กี่เดือน คือเพื่อนคือสายสัมพันธ์
ถึงจบไปแล้ว ก็อย่าลืมกันนะเพื่อน
ไม่เคยลืมเลือนเพื่อนราชมงคลสุพรรณ